ทุกคนวันนี้พี่จะมาบอกทริคสำหรับมือใหม่ที่อยากมีรายได้เพิ่มแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าทริคนี้สำหรับมือใหม่ ส่วนใครที่เป็นมือเก่ามือเก่าแล้วสามารถข้ามไปเลยได้จ้า เริ่มแรกเลยนะคะคือ 1. สำรวจตัวเองก่อนว่าชอบอะไร อยากขายอะไร หรืออยากรับจ้างทำงานเกี่ยวกับอะไร ที่เราถนัดมีความสามารถในด้านนั้นๆ 2. สำรวจตลาดสิว่าของที่เราอยากจะขายหรืองานที่เราอยากจะรับทำเนี่ยกลุ่มลูกค้าอยู่ที่ไหน มีความต้องการอะไรบ้าง เราสามารถตอบโจทย์แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ไหม ถ้าสินค้าและบริการของเราสามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้เขาได้เลยเนี่ยก็ลุยเลยค่ะไม่ต้องรอเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ ขายได้เลยจ้า แต่ถ้าความสามารถที่เรามีนะตอนนี้ยังไม่เพียงพอในการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ก็ไม่ต้องน้อยนะคะ เราสามารถหาความรู้เพิ่มในแอปต่างๆได้แบบฟรีๆเลยค่ะทำให้เราเก่งขึ้น และที่สำคัญเราต้องเริ่มลงมือทำไปก่อนทำทั้งที่มันไม่พร้อมนี่แหละค่ะ อย่าลืมนะว่าเราสามารถทำดีที่สุดในจุดที่เราเป็นได้ และเราก็สามารถเก่งและพัฒนาความเก่งของเราได้ อย่ายอมแพ้นะคะพี่นุชเป็นกำลังใจทุกคนเลยค่ะ